สวัสดีครับ สวดมนต์ครั้งที่ แปดสิบห้า ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบห้า ของการสวดมนต์ ข้าพเจ้าชื่อนายณัฐวุฒิ กันหา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ พระมาโนทานิปารมีหิ จะทัสสติยาวชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตราจักวาเวสุ อัตตาคจันตุเทวตา สัทธัมมุนิราชสาสุนันตุสักกโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคีริสิขาราตเตจันตริเกวิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตารุวะหะเนเคหาวตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชละทรวีสเมยขาคันธพนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรัตนังสาธโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรียจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรติติ เอตังนะเมติรัตนังละตยตยวหังสัมมาสโม หิตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะ คุณโยภวะสัพพวตังอสุมิตยังหิปิตเทวายธาติตันเต เอกังวินาตทิตะเลสสัมภเวนะโลเกกตาจิจาจเรนจปาตุภูตัง คัมภีรยาวิสยังอติสุสัตตังวินยูหิปันทิจะชเนหิวิชังยรูปัง โลกัมหิเคหิจิ กาทันจุปราปินียังเกสันจิสุริตุอิติตังคุณกายตายะนาเมหิเยวาชนะตายาสุวิสุรัมปิ สมุปสตังนมัสเสสุปสาคทานังปุญญาติกานามาสมุตตมะปุญญภูมังทุกขปุโมจนะมุขสารนังคตานังปูชาระเหสุอปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสิทธิกิริยา ยุปนิสยทังสัมมากิเลส มาโสธนาสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสาเลหุปเสวเนยัง ปาเนหิ จาปิสานังคมะนียเมวาตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนโสมนัสสมานาปุเชมาจาปิสัสตัง สุปสันนจิตาตถานุปา จาริยาสทารตาจาปุญเยนะตัตถะสุปเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจาสทาปิสุรติหุนตุโยเจธาธรรมนาวิยามิปมาณภูโตโลกุสราปิสมโยนิเชโตสบุชัง ทัสโสปนิสยาจายาอายัมปิหุนตุวัตถุเตเยปริจิโตสุปสาตกาโล บทที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมมหาลาปกัตโตสมังมุพุโตสุปโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวาตันสัญญาสานามามิโลกัสสานาตันจาวินายกันจาตันเตชะสะเตชยสิทธิหุนตุสัพพันตรายาจวินาสมินตุ สัทธมัทธโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมกาลสาธาริสัตตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวารันตังศิรสานามามิโมหปตาลังอุปสัมปทาหังตันเตชะสะเตชยสิทธิหุนตุ สัพพันตรายาจวินาสมินตุสัทธรรมเสนาสุกตานุโกโยโลกัสสะปะปุกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาคาตธัมมังวีตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีรติติงตันเตชะสาเตชยสิทธิหุนตุสัพพันตรายาจาวินาสมินตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการะอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากาเตสิวะเตนิทะนะโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธิสีรติติโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนัจยสาสาธุกัง นะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุยสปินะโมการะปภาเวนะวิคันชันตุอุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติหุนตุสัพพทา นะโมการะสาเตเชนะวิติมหิหุมิเตชวา บทสวดที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกบิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนาสัตติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะ อรหันเตหิสระหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตถาโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิสระหิ จโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันโนนามยังปิเยนะภควาเตนุสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยมติ อัตโกตาเทวตาเสยธาปีนามาภรวาสปุยิโสสัมมันจิตังวาปาหังปสาเลยาปสาลิตังวาปาหังปสาเลยะ สมิเชยะเอวเมวสุดาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทัง อภาสีมหาสมโยปนิสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังสัมมาสมยังทกิตาเยวะอปริสังกันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีตันตาภิกขโวธรรมหังสุจิตตังอัตโนอุชุมกังสุสารทีวเนตานิคะ เหตวาอินิยานิราคันติปันติตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเชตวา ขีลัง ขีลังเชตวาปลีกังอิทคีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุสูนาคติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามันุสังเทหังเทวกายังปริปุชันติติอรโคปะอรโคภควาอภิโกมันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงติมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันติปิตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมนุสสิกโรธาปฏิสามีติเอวังปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัสสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามียตภูมิมาตทัสสิตาเยสตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสาวิสังมโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปะนสันนานาวิราปิญโยปัสเตยตวาวเนกปิริวัตเวตโตอมันตยีสัทธาสวเกสัสเนรเต เทวกายะวิกันตาเตวิจานาถะภิกขโวเตจะอัตตปกวดุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปายหังยานังอมนุสาตมัสสสนังอเปเกสตามัตคุงสหัสสังอัตถสกลิง สาตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัตคุงทิสาสัพพะปุกาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาปริตวานจักขุมาตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะวิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปปุโส สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากิริวัตวาอิริมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวัตตายัคขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาหิโกวิรุณสาวิเนสนังพิญโยนังสตาหาสังยัคขานังปริปุสัญจติ กุมพิโลราชาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโทปัสสาสติ คันธานะคัน คันธปานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวธมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติอุมันทนังอธิปติมหาราชาทัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโออินทมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสตินะยะขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมันปุริมาทิสังทัตตะโททักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาริเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัสนัมมนาอทังสุวะเนกปิโรตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายาเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินิคันทุนิคันทิจะปมาปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจจิโขเจวะ ทิมพลูสุวิวัจสาเอเตจันเจจราชาโนคันธปาสาลจุภิโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคู พานสานาคาเวสาลาสหตัสกา กัมพลัสสตระอาคูปยคาสายติปิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคาสสิโนเอราวัณโนมหานาโคสุปคาสมิติงวนัง เยนะคะราเชสหสหรันติ ทิพา ทิพาทิชาทิปักขิสุจิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะ วนามัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติ เตสมังเทสนามัง พยตันยันตถานาครา นาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนามรมกังสุพุทธังวชิชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรภวเสเตอิทิมโตยสัสสิโนกรกัญจามาปิสมาอสุรา ทานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจับปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในเหตวาปลิงเสนัง อาหุพัทธ มุปาคมุง สมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยคทาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาสสิโนทเสเตสถาทากยาสพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปุณสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปุณิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวะอาคูมันทวราหกาวสุนางวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททเสเตสถาทากยาสพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสาภูเทวาชระมัคคิริคาริวะอริตกาจโรราชาจะอุมมาปุ ปุพพะนิพาสิโน วรุณาสาธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยวิระอาคูอาคูวสุวเนสิโนทเสเตสถาทากยาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามุสามนุสุตมาขิทาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอะ ทาคูหายโยเทวาเยจาโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสถาทากยาสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเทเว เวคณสาสหโอทาตยาปโมคาอาคูเทววิจักขณาสมัตตาหารคชามิสกาจะอสัสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยติสาภวิสติทเสเตสถาทากยาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตกาจะยสัสสิโน สัมพิตการามเสถา โชติมานาจะอาสวานิมัตติโนอาคูอัตคูปริมิตาเสเตสถาทากยาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวเยวะพันฉุงเยจันเจติสาสหปพุทธชินาคีลังโอคะโอโอคตินนะนาสวังทักเขโมคตลัง นาคังจันทังวะอติตาติตังสุโภมาปรมัตโตจะพุทธา อิทิมัตโตสานังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสาสโพมัจโรคนัง มหาภูมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมกายโยสัสสิโสทเสตาอิสระอาคู ปัจเจกะ วสวัตติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหายโตริวาติโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเตเทเวโอมะเกมาเสนาภิกามิ ปัสสะกันหาสะมันทิยังเอถะพันหาถะพันธะถะภาเค ลาเคนะพันธมัตุโวสมัต สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจินทกุจินังอิติตัตถามหาเสโนกาณเสนังอเปสยิ ปานินามตระมาอาจจะสารังกตวานเพระวัง ยะถาปวุสโคเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปติวัติสังกุโทอาสยังวเสสตัน ตันจะสปังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตโตอมันตยีสัทธาสวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะตปะกัมมลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิรติเคหิปกามุญญสังโรมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตาสสิโน โมทันติสัพพุเตหิสาวกาชเนสุตติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตกังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปะ เทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตถะสัมมาปณิทิจะ เอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัญจะสิปัญจะวินายโยจะสุขิโตสุภาจิตากิยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะ ยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อาติเวติปปามัชปานาตสัญญโมอปมาโทจระเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีกตะปุญญาตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสัตตา สมนานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมัสสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตโปจะ พรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานัสสะจิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะนะกัมปติ อโสกังวิชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิกตวานะสัมมัทธะปราชิตาสัมพัทธะโสถิงคัจฉติ ตันเตสังคะละมุตตะมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิวิตัง อิทวาหุรังวา สเกสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอติคถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตธัมเมนะสมติกิญจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโถปรินยีสุจิง สมาธินานันตะกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมสวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิ โหนติ ทักขิเนนะสุขตัส สุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมปลานิ อิทัมปิสังเกตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตานวสาธัมเมนะนิกามิโนโค ตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทาปิลุปุติง พุญชมานาอิทัมปิสังเกตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุราณังนวังอธิสัมภวัง วิรัตจิตตยติเกภวิสมิง เตขีนพีชาอวิรุหิฉันทานิพุนทติเทรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเคตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาเวชิตังเสโยยาชยัง อิตราปชา อัตถทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนโรราชาสหพมมุนาชิตังอปชิตังไก อีราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตัมมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมา อิติกรายมาปิตตสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นะยะ คะเหนะมา อากาปริวัตเกนะมา ทิฏฐินิชานะกันติยามาภัปปดูปตายามา สมโนโนครุยถาตุมเมเห อัตนาวะชเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมา วินยูครหิตาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินาหิตายะ ทุกขายาสังวตันติอัตถตุมเมเห ปะชาเหยถายถาตุมเห อัตนาวะชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปสัทธาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินาหิตายะ สุขายะสังวตันติ อัตถตุมเมเห อุปสัมปัชชวิหารยถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิปมัปปมายุงชลูปนิตัสสานาสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปกัมมโนโรปุญญานิกยาถะสุขาวหานิอุปนียติชีวิปมัปปมายุงชลูปนิตัสสะนาสันติตานาเอตัง เอตังพยังมรเนเปกัมมโนโลกมิสังปะชะเหสันติเปโกโยทากเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุนติยังชีวิมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติ ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเกสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเกสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเกสมโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตคิกา เอตทัญญยเมธาวิตังกันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสระสนายันติ สัพพตานิวนานิจะอรุมัจเจตยานิมนุสาพยติชิตาเอตังโคสานังเขมังเนตังสมุตตมังเอตังสมาธัมมาสัพพุทธมุจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสารังกโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติ ทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยจัตอัตถังคิกังทุกขูสม ทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโคสารมังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสมาธัมมาสัพพุทธมุจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวาคะเมยะนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะติหัมปนีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจาโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหตังอสังกุปังตังวิธามารุปเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัตยามะนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังปทันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอาโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัตเตกโตติสันโตอจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกิริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปินานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวมโนทันตุ สัพพสัมปสิทธิยา ทานังททันตุสัทธยะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิยตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมาทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวด เทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมัท ทาเนนะภวันตุปุจิตา โสทิงกรนเตตาวิหารมันตะเลเทราจะมัจจาจะวะนาวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคานาจะ เทสานิคมาจะอิสราสัปปานุภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจันสัมภวา สังเพจชาตาปัทภูปปาติกานินญาณิกังธัมมวรังปวิจเต สัพเพปิทุกขสากรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธาราจะปุครา สังโฆโหนตุสมโควะ อัฏฐายาจาหิตายาจาอัมเหรกตุสัทธัมโมสัมเวปิธัมมจาริโนพุทธิงสัม ปปุยามะ ธัมเมอริเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัมภปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญาสติทานิกตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาหิโนโหนตุสัตตามันตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจามัยหังมตาปิตาปโยทิฏฐาเมจายาทิฏฐาวา อัญเยมัจจตเวริโนสัตตาติปันติโลกัสมิงเตภูมาจะตุโยนิกา ปัจเจกจตุโลกราสังหรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานันเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวลาสุกาชีวิโน เขมปะทันจากโพนตุ เตชะสาเชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามกำเนิดและกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ รวมนิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมล้นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ